But we should buy some, right?
We are going to shopping at 5 p.m. in Canada. ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่ชอบมา มันสวยดี มีของสวยๆ งามๆ เยอะ Many products, very good products in this shop. Winners. ของเล่นก็เยอะ เสื้อผ้าก็แยะ ของแต่งบ้านก็มี อลังการจัง กระเป๋าสีสวยมากเลย สีหวาน อันนี้กันน้ำกันหิมะดีนะเนี่ย หวานไปหรือเปล่า หวานไปหรือเปล่าเธอ ราคาเท่าไหร่ โอ้ย ราคาไม่ถูกอะจ้ะ เป็นร้อยเหรียญนะคะ เกือบ100เหรียญค่ะ กระเป๋า กระเป๋า คุณหนูก็จะเอา toy อีกแล้ว นี่ชาแนลหรือกุชชี่ ชาแนลเหมือนชาแนลเลย <laughs> สวยใช่
Right here.
Yeah.
<coughs>
สวัสดีค่ะ วันนี้มาช้อปปิ้งกันอีกแล้วนะคะ I love shopping. <laughs> So much love shopping. <laughs> สวยมากเลย เอาไปตั้งที่บ้าน ลุงนี่ก็เท่จัง